ปูม้า ยำปูม้าใส่ข้าวโพด
งานจะ
คลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตคลิปร้านยำมะม่วงสามรส
กระจายไปกี่คนแล้ว
ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ
บุฟเฟ่ห้าสิบบาท โอ้คนไหน
ลูกค้าเริ่มมาลุมกันอีกแล้วครับ
ของหนูปูม้าปลากรอบไปเลย
นี่นะครับชมหน้าลุงดำวันนี้ฉายเดี่ยวครับ
เอาของเด็กก่อนใช่ไหม เอาของเด็กใส่พริกไหม
ไม่ใส่ค่ะ
เอาของเด็กก่อน
เอาแค่กระมังอ่ะ
เอามะม่วงอะไรนะ
กับข้าวโพด
สองอย่าง
ใช่
ไม่ใส่พริก
สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะมาทานรีบๆมาหน่อยนะครับ ก่อนที่พิโคจะระบาด
ก่อนจะได้นอนอยู่บ้านใครบ้านมัน
<laughs> เพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวหลายคนบอก
อืม
เอาอีกแล้ว
ได้กี่เดือนนะฟื้นตัว
ไม่กี่เดือนเองเนาะ
อืม
แต่ก็อย่าไปตื่นตระหนกมากนะครับ เราก็พยายามป้องกันตัวเองเนาะ ใส่แมส ใส่เฟซชิลด์ ใส่ถุงมือ ไม่ใช่ครับ ล้างมือ พูดผิดขออภัย
ล้างมือบ่อย
ล้างมือบ่อยๆเนาะ สัมผัสหยิบจับอะไรที่สถานที่ชุมชนนะครับ ส่วนร้านยำไม่ต้องห่วงนะครับ ล้างมืออยู่ตลอดนะครับ
ถุงมือหมดพอดีเมื่อกี้ ถุงมือขาดไปอันหนึ่งแล้ว
ครับ
พอดีหมดเลยวันนี้ ลืมมาใส่ถังไว้ไง
แต่ส่วนมากอ่ะ
ยำจนถุงมือขาดอันหนึ่งแล้ววันนี้
พ่อค้าแม่ค้าจะล้างมืออยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ถังจะอยู่ด้านข้างนู้น ไม่ต้องห่วงนะครับ
ลืมหยิบใส่ถุงไว้ เยอะๆมันหมดแล้วมันไม่ได้ดูไง พอมันใส่ไปใส่มาขาดหยิบปูบ่อยๆมันจะขาดบ่อยไง
มันคมเนาะ
เวลาเราหยิบปูนี่
อืม
แป๊บเดียวมันจะขาดแล้วถุงมือ เกินวันนี้ลืมเอาใส่มาเพิ่ม
นี่นะครับ อันนี้เป็น
จะออกหวานไหมเด็กกิน
เป็นยำมะม่วงข้าวโพดใช่ไหมครับ
รสชาติปกติเหรอ
ปกติเลย
อย่างนี้ทำให้เด็ก ไม่ใส่พริก
แล้วก็ไม่ใส่ประกอบด้วยใช่ไหม
อืมไม่ใส่พริก
เป็นยำมะม่วง คือยำมะม่วงข้าวโพดนะครับ
โคตร
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ ส่วนในโถเป็น น้ำยำที่ไม่ได้ผสมปลาร้านะครับ แต่กลิ่นจะหอมมากเลย มี เอฟ ซี สงสัยเนาะว่าใช่โหลปลาร้าหรือเปล่า
ไม่มีปลาร้า แล้วก็ไม่มีหมูไม่มีอะไรด้วยน้ำยำ
ทานได้หมดเนาะ
คนใต้กินได้
ครับ คนอิสลาม
อืมอิสลามกินได้
ครับ ใครอยากมาทานก็ ลุงจะหยุดทุกวันพุธนะครับ แล้วก็พิกัดหาง่ายๆเลย ฝั่งตรงข้ามกับสนามเทนนิสเลยนะครับ ลุงจะออกมาประมาณกี่โมงนะ
มาถึงนี่สี่โมง
สี่โมงกว่าๆก็ขายได้แล้วเนาะ
สี่โมงก็ขายได้แล้ว
อ๋อสี่โมงก็ขายได้แล้วนะครับเพราะว่าร้านลุงไม่ต้องเตรียมอะไรเพราะว่า จัดมาแต่บ้านแล้วเนาะ
อืมกลับมาแต่บ้านแล้วสี่โมงก็มาถึงแล้ว แม่ค้าไปไหนเนาะวันนี้นะ ปวดมะม่วงไม่ทัน
ปกติเนี่ยลุงดำจะคอยขูดมะม่วงให้นะครับ
ปอกไว้หลายเยอะแล้วก็หมดแล้ว ปอกไว้
นี่นะ ดูลูกค้ามารอครับ แต่ลุงก็ขายไปชุดหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันหกโมงจะครึ่งแล้วเนาะ
อืม
บรรยากาศหนาวหนาว แดดร่มลมตกแบบนี้เหมาะมากเลยนะครับกับยำมะม่วง
เมื่อกี้หนาวนี่เหงื่อจะออกแล้วนี่ รีบกับลูกค้าเหงื่อจะไหลแล้วร้อนแล้วเมื่อกี้หนาวหนูอะไรนะเมื่อกี้เอาใหม่
ของหนูเหรอ
เออ
ปูม้าปลากรอบค่ะรสจัด
แยกประกอบนะ
ใช่ค่ะ
กี่ช้อนนะของหนู
ช้อนครึ่ง
จำไม่ได้ไม่ใช่ป้าถ้าป้าเขาจะจำได้หมดเกือบหมดทุกคนนะ จำรสชาติลูกค้ากิน คนนั้นใส่ ใส่กี่ช้อนใส่น้ำหวานกี่กระบวยเขาจะรู้หมด แต่เหมือนกันถ้าจำแม่นนะ นี่จำไม่ได้สักคน
นี่นะครับ โอมาสดสด เนื้อเป็นก้อนเหมือนกันนะครับ มีไข่ด้วยใช่ไหมครับวันนี้
มีอยู่ไม่รู้มันเป็นบางตัววันนี้ผสมมาอยู่แต่ว่ามี
มีเป็นบางตัวเนาะ อืม
บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็น
นี่ทำไม อะไรชี นั่งไหน ฮะ นั่งไหน เออนั่งไหนก็ได้บอกพี่เขานั่งไปเลย เดี๋ยวตามไป เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวไปหาเนี่ย นั่งไหนก็นั่งไปหาที่นั่งไม่ได้ ถามพี่วาถามพี่วา
ตอนนี้มือลุงก็ยำไปแต่ใจก็นึกถึงว่าป้าเมื่อไหร่จะมาเนาะ <laughs>
ปวดแขนปวดหัวมอง
ไม่ทันลูกค้าแล้วครับ
เวลามันเร่งมันปวดแขน
ดูลูกค้า มาแล้วครับนี่
สงสัยงานเยอะ เออลืมลูกค้าเขียนไว้ตั้งนานแล้วนี่ ให้ว่าหนูได้ใครว่าเขียนไว้ ตายลืมที่มองอยู่ เป้ายังวะ ร้อยหนึ่ง มันนานแล้วเนี่ย จำไม่ได้เลยเขาสั่งไว้ หรือว่าเขามาเอาแล้ว
อยู่ใกล้กันนะ ไอ้มันที่มันมีวัดลงใช่ไหม ห้อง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 ที่ห้องว่างที่อยู่นี่ เออเด็กผู้ชาย
ไอ้อ้วนนะไงหลานพี่ไง
น้องนั้นเป็นไรใช่ไหม
พี่สาวพี่ไง
เอาเหรอ
ใช่สาว
ไม่เห็นมีป้าป้าเดินนั่งเดินเดินใช่ไหม เขาอยู่ไอ้ ไอ้ที่ที่บอกด้วย น้ำตาเลยด้วยโดนรถเขาจะรู้เรื่องอะไร มันวิ่งเลย คือเอ็มว่าดีนะ ที่บอก
แต่ว่าตรงตรงตรงมันก็จะ เพราะว่าบ้านเดียวดูไว้แหละ
หลัง
เออแล้วก็เก็บพวกของไปแล้วก็มีไว้แหละ
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แล้วก็ให้ตรง
จะไปตัดเคาน์เตอร์
แต่เป็นของบ้านเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้ไป แล้วก็ต้มกะเพรา อยู่ไว้แต่
มันเลยจะ เราต้องมาหายาเหมือนหน้าบ้าน บ้านขายยาแบบหน้าบ้าน ว่าของมาสาม เรา เราว่าหลังเราเลย อะไรอะไรเงี้ย ก่อนหน้านั้น เรา ขายเนี่ยพอหลังร้าน
แม่ดูหลานดูมองดูหลานเขาวิ่งไหมอ่ะ
หนูอะไรนะหนูสั่งใหม่
มองดูหลาน
เอายำมะม่วงปูม้าปลากรอบแยกน้ำยำ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เอากลางๆสองถุง แยกน้ำยำ ไม่เอาถั่วนะคะ
เราอะไรนะ ปูม้าปูม้า เดี๋ยวจะมาสั่งข้างล่างเนี่ย
ป้ามีไม่มา
เออ
ยังเลย
ปลาเที่ยงแน่เลย
ปูม้าประกอบใช่ไหม เนาะอะไรครับ
ที่ขูดมะม่วงนี่คมมากนะครับเนี่ยพาดไว้เนี่ยได้เลือดเลยนะ
ใหม่ๆพลาดอยู่ขายใหม่ๆน่าเลือดอยู่ทุกวัน ตอนนี้จะกินแล้ว
นึกว่าตอนนี้ไม่เข้าแล้วเหนียวไปสักมา
ใหม่ๆโอ้ มะม่วงแข็ง
เรายังไม่รู้ ไม่รู้หลักเนาะ
อืมยัง ไม่รู้ไงทีแรกว่าจะไปแบบไหนมัน ทุกวันนี้หันหน้าหนีก็ไม่ ลงมือ
ตามมากันเรื่อยๆเลยครับ
ไม่ต้องมัดก็ได้ค่ะ
อืม
ไม่ต้องมัดก็ได้
จะไปไหนมัดหน่อยมัดหน่อย มันจะหก เดี๋ยวจะมันหล่นหายอีก อุ้ยน้ำมะม่วงอ่อนมานี่ ถ้าเป็นแก้วขมิ้นมันจะขูดยากขูดลำบากมากแก้วขมิ้น
อืม
มันจะแข็งขูดเหนื่อยเลยเนี่ย
อันนี้ลุงใช้มะม่วงอะไรเนี่ย
วันนี้มีเดือนเก้าเนี่ยเดือนเก้ามันจะขูดง่าย เก้ากับน้ำดอกไม้
ราคาลงมาหน่อยแล้วใช่ไหม
กำลังลงมาหน่อย หน่อยนึง แต่เปรี้ยวกว่านี้อะไรนะ
น้ำดอกไม้
นวลนวลจันทร์
อ๋อ นวลจันทร์
โลละห้าสิบบาทมันแพงมากเลย แต่ว่ามันอ่อนมากมันอ่อนแล้วแล้วมันจะรสชาติมันจะขม
อ๋อ
จะไม่อร่อยมันอ่อนเกินไป เวลามายำแล้วมันจะขมขมมันยังไม่เนื้อมันยังไม่ อ่อนเกินไป
อันนี้เอาถั่วด้วยนะ อันนี้เอาถั่วด้วย
อันเนี้ยใส่รวมกันได้ไหม ร้อยยี่สิบ อ้าวหนูสั่งเลย
เอายำมะม่วงปูม้าพิเศษปูม้าค่ะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ปานกลางค่ะแล้วก็ยำไข่เยี่ยวม้า อ่าปานกลางเหมือนกันปานกลาง แต่ยำไข่เยี่ยวม้าปกตินะคะ
อืม
แต่ยำมะม่วงปูม้าพิเศษ ยำไข่เยี่ยวม้านี่ใส่มะม่วงใช่ไหม
ยำมะม่วงปูม้า
ความพิเศษปูม้า
ปานกลางเหมือนกัน
จ้ะ แล้วก็ยำไข่เยี่ยวม้า ยำไข่เยี่ยวม้าธรรมดา
หนูเอายำมะม่วงข้าวโพดปูม้าค่ะ
ต้องใส่จานโฟมนะคะ
อืม
ส่งได้เลยกันนะพอ เดี๋ยว
โอเคครับ ก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ กับร้านยำมะม่วงประกอบ พิกัดก็ฝั่งตรงข้ามกับสนามเทนนิส
เป็นเป็นมะม่วงไข่เยี่ยวม้าใช่ไหม
เทศบาลชลบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะ คลิปโดนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ
แม่เมืองเรียก
อะไรลูก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำไม
ค้ามาแล้ว
<laughs> นาลีขี่ม้าขาวมาแล้ว <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
อืมจานเดียวเด้อ
สวัสดีครับ
ร้อยสิบบาทครับ จานเดียวกันเด้อต้อง